สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมิวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เรา วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ เปิดศาลวันแรกหลังจากที่ชัยภูมิน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันวันหนึ่งทนายซุปเปอร์สตาร์อย่างผมทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย อย่างแรกคือตรวจสมุดนัดนะครับ มาดูว่าโอ้โหวันนี้ สิบ ตุลาคมนะครับ มี สี่ คดีเช้าเลยนะครับ ของศาลจังหวัดชัยภูมิทั้ง สี่ คดีมาดูกันครับว่าผมจะเอาตัวรอดไปได้ยังไงนะครับ สี่ คดีช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับผม อันนี้คือสภาพโต๊ะทำงานนะครับ มีจอคอมทั้งหมด สาม จอนะครับ ช่วงเช้านี้มีการไต่สวนมูลฟ้องคดีฉ้อโกงนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง นั่งตั้งคำถามค้านอยู่นะครับ ว่า จะเอาอะไรไปถามค้านเขาดีนะครับ นี่ประมาณนี้ ทำไปก็ เครียดไปนะครับ นึก นึกคำถามท้าค้านไม่ออกเลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลัง จะออกไปศาลแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าสำนักงานเนาะ อันนี้คือรถประจำตำแหน่งของผมนะครับ สีแดง นี่ถึงหน้าศาลแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ห้องพิจารณานะครับ เข้าห้องน้ำรอบที่หนึ่ง
ตั้งแต่เช้าไม่เสร็จสักทีโอ๊ยปวดหัว
เข้าห้องน้ำรอบที่สอง อันนี้นั่งรอนะครับ รอ เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่ร้านประจำนะครับ บริเวณหลังศาลร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับผม สุดท้ายเราก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับผม ภารกิจวันนี้สี่คดีก็เรียบร้อยนะครับสี่คดีก็เรียบร้อย คดีกู้ยืม เลื่อนนัดหนึ่งคดี คำยอมได้หนึ่งคดี ส่วนอีกบัลลังก์หนึ่งก็ เลื่อนนัดหนึ่งคดีไต่สวนมูลฟ้องเสร็จเรียบร้อยนัดฟังคำพิพากษาวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับภารกิจตอนเช้าก็เสร็จแล้ว งานทนายก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเจอกันทุกคน